บรรเทาอาการโรคภูมิแพ้ตัวเองลดอาการอักเสบข้อ
อ่าที่ตลาดนัดไทยลาวจ้าวันนี้วันเสาร์นะคะพี่น้อง
เสี่ยงจากโรคหัวใจ
เสาร์ก่อนจะออกพรรษา
ลดความดันลดอาการปวดข้อ ปวดขาวมีไฟเบอร์สูง
โอ้นี่เรามีแนว
กระตุ้นการขับถ่าย
มีแนวของป่ามาขาย
ลดการ
สวัสดีจ้าเจ้าเก่าเจ้าเดิม <laughs> และนี่มีตัวต่อมีตะกแตนนะครับตัวต่อตัวต่อ
ให้ผิวพรรณอ่อนเยาว์ขึ้น โคเอนไซม์คิวเทน
ตัวต่อกับตะกแตนจ้านี่นี่นี่
ชะลอความผิดปกติ และการดำเนินของโรคพาร์กินสัน
นี่โอ้ตะกแตนตัวใหญ่ๆพี่น้อง ขายโลเท่าไหร่ครับ โลเอาคือว่าแพงเออ
เสริมสร้าง
โลสองร้อยอืมจ้าจ้า
บำรุงสายตา
โอ้ว่าถามเมื่อนั้นตั้งสี่ร้อย
ทำงานของประสาทดีขึ้น
เออถูกตอนนี้โลสองร้อยจ้า โอ้ตะกแตนตะกแตน
แมกนีเซียม
อ้าว
ควบคุมระดับคอเลสเตอรอล
คือผมรักเกมเหมือนกัน
บำรุงหลอดเลือดให้แข็งแรง
ตัวเนี้ยนะ ถ้าว่าเจอออดหรืออะไรเงี้ย
ซูคราโรส สารให้ความหวานแทนน้ำตาลไม่กระทบต่อระดับอินซูลินในร่างกาย
ไอพี่ไล่
อ่า
สตีวิออลไกลโคไซด์
วันนี้คนหลายจะคึกคักจ้าช่วงก่อนออกพรรษานะครับ จ้านี่
สายตา ช่วยให้ความจำดีขึ้นมองเห็น
คึกคักคึกคัก อืมเอาโชคเอาโชค
ตอนนี้มาจีบไปร้อย มันเลยมันเทียบไปแล้วกันนี้เลย ร้อยซื้อเอาบ่ได้
จ้าด่านยังไม่เปิดนะจ้านี่นะครับ เอาผักนี่ ผักสดสด ต้นหอมสาวบาทจ้า โอ้ครับ มีหอยมีหอย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว บักหอยบักหอย จ้า อ๋อเอาเอาหยิบอันเนี้ยสามบาท <laughs> จ้า โอเคครับ ได้ละอ้าว
ฝาผนังฝากั้นห้อง ก็จะกลายเป็นที่ครับพี่น้องครับ ฆ่าจอมปลวกจะทำร้ายหรือขึ้นบ้านเรือนของท่านอีกต่อไป อีกอย่างก็คือต้องฆ่ามด สรรพคุณฆ่ามดฆ่าปลวกฆ่าเหลือบฆ่าไรฆ่าเหลียบฆ่าเหาแมลงสาบต่างๆ
จ้าเอาโอ้ยคนหลายคนแน่นจ้ะมานี่เอาเมืองคนไปก่อนจ้ะ อืมนะครับ จะมี True Move มาเปิดบูธบริการนะครับ <laughs> สวัสดีค่ะเพจพรหมพิสัยบ้านเฮาครับ นี่น้องๆ True Move มาให้บริการนะครับจ้า อ๋อกระเป๋าสวยๆหรูหราหรูหราราคาไม่แพงนะครับมามามาอู้งามงามงาม เออกระเป๋าใหม่กระเป๋าใหม่สวยๆนี่อู้แดดเริ่มแดดละ กระเป๋าสวยๆจ้า หรูหราหรูหรา
หลานสาวพ่อแม่ เออหลานสาว งามงามใหญ่
<coughs> จ้าเอา แดดเริ่มออกแล้วแต่ว่าก็เอาไคแน่นะครับ ยังประทานฮ้อนหลายวันนี้ก็ เดินช้อปปิ้งกันไปก่อนนะครับ อืม อืมผ้าถุงสวยๆผ้าถุงงามๆสวัสดีจ้า ผ้าสวยๆ <laughs> นี่ อ๋อจะกลับแล้วบ่ครับเอาออกพรรษาบ่ได้มาบ่จ้า
จะเป็นหลังออกพรรษา
อ๋อหลังออกพรรษาค่อยมาเนาะนี่นี่นี่พอไปตัดให้ผ้าพันคอ มันจะได้สองมันก็จะได้สองผืนเลยเลยเลือกเอาที่ว่ามันเป็นลายถ้าเป็นลายจังซี่มันจะคือกัน
แม่นแม่น
แต่ว่าพอถ้าซักแล้วมันก็จะนิ่ม
แม่นแต่ซัก
อ่าถ้า โตตาใหญ่เป็นลายใหญ่ อ่าเป็นเป็นผืนใหญ่
ไอ้ตาใหญ่ๆค่ะ
จ้ะ นั่นเนี่ยนั่นเนี่ยอันป้อว่ากับตัวใหญ่ก็จะเป็นผืนใหญ่ตัวลายใหญ่นะเนี่ยเพราะว่าผ้าถุงผืนหนึ่งก็ได้สองได้ผ้าพันคอสองผืนนี่ จ้า นี่เนี่ยนี่
สีส้มก็สิสวยได้แต่มันที่ไปเจอสีส้มบ่มีเนาะ
อ่านั่นเนี่ยนั่นเนี่ยมันนี่มันอันนู้นได้สีเขียวไปนี่สวยๆ อ่า
แบบนี้
จ้าจ้าได้ครับ <laughs> จ้า เอาคนหลายคนหลาย ดูคนไปก่อนจ้าวันนี้ คนหลายคนหลายคนหลาย อืม อืมกระเป๋ากระเป๋าอันนี้กระเป๋ามือสองแปดสิบทุกใบ โอ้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  อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเราเห็นใบนี้สวยเดี๋ยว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  มาเล็งมาเล็งใบนี้ เอองามงามงาม ได้กระเป๋าหนังด้วยอืม แต่ว่ากระเป๋ากระเต็มอยู่ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวจะได้อีกใบ แต่สวยดีหมดตอบหมดสวย ใบละแปดสิบนะครับแปดสิบเอาย่างไปย่างมาก็จะได้ของอีกอืมนะครับ ขอเลือกกระเป๋าก่อน <laughs> จ้า อ่าหกสิบบาทอ๋อแล้วที่แขวนอยู่เหรอจ๊ะ อ่าอันนี้แขวนแปดสิบเนาะ อยากได้อยากได้ เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวก่อน อ่าอันนี้เป็นเขาเลือกกระเป๋ากันนะครับ อันนี้หกสิบ
อ่างูเนี่ย ทุกวัน เขากำลังจะดูดน้ำครับอ่าทีคนเดินเข้าไปที่เขาครับ อ่าพี่น้องงูหน่อยแม่งูน้ำกินทุกวันครับอ่าอ่า น้ำ
อืมอุปกรณ์ ทำไร่ทำสวนอุปกรณ์งานช่างทุกอย่างนะครับเนี่ย
หน่อยดูหน่อยว่างูเขากินน้ำเขากิน
จ้ะ อืมหลายอย่าง
เขากินกันแดด เขาบอกว่างูกินน้ำเขาจะดูดกิน อ่างูกินน้ำเขาจะดูดกินแล้วพี่น้องเห็นงูมันกินน้ำ
อืม
อ่าเดี๋ยวดูเขากินไก่ อ่าถ้าอยากจะดู
อ๋อตรงนั้นมีงูนะครับมีงูแต่ว่าเอาถ้าให้มึงดูแล้วหลังงูมือหนักค่อยถ่าย
อ่าเขาจะชอบกับพี่น้องกินไก่ผมกินงูคน เหมือนงูมันกินไก่ผมคือว่ากินนก
<laughs>
เออผมเป็นงูกินไก่ เหมือนงูมันกินไก่